ว้าวน้ำมะนาวสดชื่นทำเองใครๆก็ทำได้ วันก่อนช่างหนึ่งไปทำบุญที่หัวไทรนครศรีธรรมราชและแวะปากพนังที่สวนคุณลุงครับสวนเกษตรนะแล้วแกสุปลูกมะนาวแบบไร้เม็ดแบบเปรี้ยวจี๊ดเลยช่างหนึ่งก็มาทำน้ำมะนาวกินครับติดไม้ติดมือกลับมาแต่ช่างหนึ่งใช้ความหวานจากหญ้าหวานนะครับก็คือง่ายๆก็คือใส่เกลือลงไปกับหญ้าหวานแค่นั้นเองนะน้ำต้มสุกนะผสมกับน้ำมะนาวช่างหนึ่งใช้มะนาว2ลูกนะครับแจ่มๆไปเลยที่เห็นนี่คือมะนาว2ลูกแล้วน้ำเยอะมากๆแล้วไร้เม็ดถึงหากสวนคุณลุงวุฒินะปากพนังครับ น้ำมะนาวสดสดสดชื่นทำเองได้มะนาวมาจากปากพนังสวนคุณลุงทำเองกินเองใช้ความหวานจากหญ้าหวานนะครับ สดชื่น เป็นเครื่องดื่มเมนูสุขภาพอีกอย่างหนึ่งครับน้ำมะนาวแบบสดชื่นจากสวนเลยครับปากพนังเพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์หญ้าหวานนะครับก็สามารถสั่งได้ที่ใต้คอมเมนต์และตะกร้าเหลืองได้เลยนะครับ ไปช่างหนึ่งพาไปเที่ยวสวนที่ปากพนังครับสวนเราส่วนใหญ่ลงมะพร้าวไว้ก่อนนะครับเป็นโคกหนองนาแล้วก็มีร่องน้ำเรียบร้อยขุดเรียบร้อยหมดแล้วนี่ต้นสูงประมาณ2 เมตรกว่าๆได้เลย แต่ที่เห็นคือมันจะเป็นแบบ สวนพริกนะลุงเขาปลูกไว้นะครับปลูกพริกขายนะครับ ดูสิหญ้าไม่มีเลยแสดงว่าดูแลดีมากนั่นใครเนี่ยเจ้าไหนเนี่ยเจ้าไหนเนี่ยเดินบัด วานอยู่ เขินกล้องจ้าเขินจังเลยแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงคุณนายคุณนาย บายใจเหรอบายใจเหรอน้องเต้าเออ แต่ช่างหนึ่งพาไปหยบแลไอ้หนำของลุงนะครับนี่ข้างหน้าด้วยเห็นไหมขวามือตรงนู้นหนำของลุงสบายมากๆเลยดูสวนดีปรีสวนพริกดูเจ้าหนึ่งก็ขนกันมากลับมาสุราษฎร์นะจะทำน้ำพริกทำแกงมั่งอะไรอย่างเงี้ยดูดิดูหนำคุณลุงสิ สบายมากสร้างค่อมกับนี่เลยนะเป็นแบบโคกที่เราขุดกันไว้นะ สบายอย่างแรงเลยนี่ดูตะ ลุงเกษียณแล้วอ่ะเนาะสบายมากเลย เนี่ยคนจริงๆนะช่างหนึ่งรู้สึกริษยานิดๆเลยคนที่แบบทำงานแบบราชการอะไรเงี้ยพอเกษียณปุ๊บเขาก็จะสามารถ มีกำลังหรือว่ามีอะไรอ่ะคือมี มาทำสิ่งนี้ได้อ่ะ โดยเฉพาะคุณลุงอ่ะเขาจบเกษตรโดยตรงด้วยนี่ มะลอกอครับลอกอลอกอมาทำส้มตำแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยสบายๆเลยครับ ดูสิ หนำคุณลุงสบายมาก มีน้ำอยู่ด้านล่างเลี้ยงปลาด้วย สวนของเราจะติดถนนคอนกรีตนะครับไปมาสะดวกมากๆเลยครับสบาย คุณนาย คุณลุงครับสวัสดีครับคุณลุงรอไปเลยครับเนี่ยลุงวุฒิเก่งมากๆเลยครับทำสวนคนเดียว นะ นี่พาไปดูตรงนู้นต่อ ฝั่งนู้นนะคุณลุงจะทำนานะมันจะติดนาของ เพื่อนๆที่พี่ๆญาติๆกันเนี่ยคุณลุงมีเครื่องมือครบหมดเลยมีรถไถเพราะฉะนั้นลุงเขาค่อนข้างจะไม่ต้องใช้แรงเยอะเนาะมีเครื่องมือเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยพร้อมหมดเลยฐาน5เลยนะโอ้โหเจ๋งไปเลยครับผม มีขี้แพะตัวนี้ขี้แพะแล้วก็มีปุ๋ยที่คุณลุงหมักไว้เองนะครับเนาะต้นดีปรีเห็นไหมต้นพริกอ่ะคือเยอะแยะเต็มไปหมดอะคือกับข้าวกับปลาไม่ต้องห่วง ในคูในน้ำเนี่ยในโคกของเราก็จะมีปลาเต็มไปหมดเลยอันเนี้ยปุ๋ยที่ทำเองครับตอนแรกคุณลุงบอกสูงเข้าอกเลยตอนนี้มันยุบลงแล้วนะครับคือพร้อมใช้งานแล้วงั้นว่างั้นเถอะ สวนเกษตรลุงวุฒิปากพนัง ใบใจเนาะลุงวุฒิเนาะ ของเราอยู่ฝั่งหลังนู่น
ที่นี่ปากพนังนครศรีธรรมราชครับผม